สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ต้นไม้นะครับ
พี่อิมค่ะ
ครับวันนี้นะครับพี่ต้นไม้กับพี่อิมนะครับก็จะมาชวนน้องๆนะครับประดิษฐ์ของเล่นวิทยาศาสตร์กันครับโดยของเล่นวิทยาศาสตร์ที่จะพาน้องๆมาประดิษฐ์ในวันนี้ นั่นก็คือกิจกรรม กล้องเรือดำน้ำ
กองเรือดำน้
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กิจกรรมในการประดิษฐ์กล้องเรือดำน้ำนะครับ เรามารู้จักประโยชน์นะครับของเรือดำน้ำกันก่อนครับพี่อิม โดย ประโยชน์ของเรือดำน้ำนะครับ เรือดำน้ำเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ครับ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้สำรวจนะครับ สิ่งมีชีวิตแล้วก็ระบบนิเวศนะครับ ใต้ท้องทะเลลึกครับ ในส่วนที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถดำน้ำลงไปได้นั่นเองนะครับน้องๆ และนอกจากนี้นะครับ ยังใช้ประโยชน์นะครับในการใช้สำรวจรอยแยกรอยเลื่อนนะครับ ใต้พื้นมหาสมุทรนั่นเองครับพี่อีม
ำนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับประโยชน์ของเรือดำน้ำนะคะ แต่วันนี้พี่ๆทั้งสองคนนะคะ ไม่ได้พาน้องๆมาทำเรือดำน้ำนะคะ แต่พวกเราจะพาน้องๆมาประดิษฐ์กล้องเรือดำน้ำนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปประดิษฐ์กล้องนะคะ เราไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลย
ไปเลย
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ มีคัตเตอร์ค่ะ มีกรรไกร มีเทป มีกระจกที่ติดกับฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ มีฟิวเจอร์บอร์ดที่ตัดแล้ว แล้วก็มีกระดาษห่อของขวัญค่ะ
ค่ะต่อมาจะเป็นวิธีการทำนะคะ อันดับแรกเราจะพับฟิวเจอร์บอร์ดให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม จากนั้นจะติดด้วยเทปกาวค่ะ เมื่อติดเทปกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระดาษห่อของขวัญมาห่อที่กล่องค่ะ และติดด้วยเทปกาวนะคะ เมื่อเราห่อกล่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระจกสอดเข้าไปที่ด้านข้าง โดยหันหน้ากระจกเข้ามาหาเราค่ะ เราจะใส่ไปทั้งสองด้านเลยนะคะ
ค่ะน้องๆก็ได้ประดิษฐ์กล้องเรือดำน้ำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นของเรานะคะ จะให้น้องๆใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจับไปที่ปลายกล้องนะคะ และอีกด้านหนึ่งไปที่ตัวลำกล้องแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้น้องๆยกกล้องขึ้นในระดับสายตาแบบนี้ค่ะ แล้วให้น้องๆใช้ตาข้างที่ถนัดนะคะ มองเข้าไปในลำกล้องแบบนี้ค่ะ น้องๆเห็นภาพอะไรบ้างคะ น้องๆลองสลับไปดูหมายเลข2บ้างค่ะ ว่าน้องๆเห็นภาพอะไรกันบ้าง
ค่ะ น้องๆ เห็นภาพอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เมื่อส่องเข้าไปดูกล้องแล้ว แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมเราถึงสามารถมองเห็นภาพได้ ทั้งที่รูปทรงของเรานะคะ มีรูปทรงที่แปลกตา ต่อไปนะคะพี่จะให้พี่ปอยนะคะ มาสรุปผลการทดลองให้ฟังค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการของกล้องเรือดำน้ำนะคะ ก็เกิดจากการสะท้อนของแสงเข้าสู่ในตา โดยแสงนะคะจะกระทบกับกระจกที่ทำมุมเอียง 45 องศา และสะท้อนทำมุม 90 องศา ไปตกกระทบกับกระจกอีกบานที่ทำมุม 45 องศาในระดับสายตา และสะท้อนเข้าตาเรานะคะทำให้เรามองเห็นวัตถุที่เหนือกว่าระดับสายตาเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของแสง การตกกระทบของแสง การหักเหของแสง ประโยชน์ของเรือดำน้ำ ประโยชน์ของกล้องเรือดำน้ำค่ะ
ครับน้องๆก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมประดิษฐ์กล้องเรือดำน้ำในวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้ความรู้ผ่านกิจกรรม จากกิจกรรมประดิษฐ์กล้องเรือดำน้ำเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ
วันนี้นะคะ พี่ต้นไม้และพี่อิมนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ